กลับพบกับรายการมหาสง่าต่อกับผมอัธนากรแล้วก็อาจารย์นรพรนะอาจารย์เมื่อกี้หลังจบ
ค่ะ ค่ะ
คุณปูเมื่อกี้นะตอนทิ้งท้ายคุณปูถามว่ากุมารทองที่มีเลี้ยงอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะเพิ่งได้มาแล้วถูกลอตเตอรี่ไปเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
คุณปูต้องดูแลเขาดีๆนะเรื่องกุมารทองนะอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะ
การให้ของไหว้อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ครับถ้าทำดีคุณปูก็จะได้ดีขึ้นเพราะเหมือนรุ่นพี่ผมก็มีประสบการณ์นี้มาแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นกันจะๆเลยนะครับผมเนี่ยเพราะฉะนั้นมีของดีติดตัวแล้วคุณปูต้องไม่พลาดนะอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะ
ย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งนะฮะท่านผู้ชมท่านใดฮะอยากจะให้อาจารย์น้องตรวจสอบดวงชะตาในเบื้องต้นในรายการสดๆตอนนี้นะฮะโทรเข้ามาเลยนะที่เบอร์ 029605022 029605088 นะครับหรือ SMS มาที่เบอร์ 4247276 นะพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดอายุเต็มปีนักษัตริย์และคำถามที่ท่านจะถามในรายการมาชัดเจนเลยนะว่าถามเรื่องอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เราลองมาดู SMS กันเมื่อกี้ของคุณปูมีกุมารทอง SMS นี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชื่อคุณวิภาบดีนะครับเกิดวันเสาร์ที่
จ้ะ
21 มีนาคม 2530 ปีเถาะ
ค่ะ
อยากรู้ว่าหนูมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเทพหรืออะไรอยู่ที่ตัวหรือเปล่าและต้องบูชาอะไรยังไง
ค่ะ อืม จ้ะ อืม จ้ะ
นะ
ตอนนี้บอกว่าตามดวงเนาะบอกว่ามีแน่นอนนะคะบอกว่าจะบูชาอะไรดีจริงๆของคุณนะเป็นเทพที่เป็นผู้หญิงอะนะคะจะเป็นพระแม่อุมา
พระแม่ลักษมี
เทพที่เป็นผู้หญิงได้เลยนะคะ
ปางต่างๆได้หมดเลยนะอาจารย์
ใช่ค่ะแต่ว่าก็จะเป็นปางดุนะ เป็นคนเพราะว่าน้องเขาจะเป็นคนที่อารมณ์แบบว่าเวลาโกรธแล้วยั้งตัวเองไม่ค่อยได้นะอันนี้เขาเรียกว่าปางดุ
ปางดุ ปางดุก็จะมีทั้งขี่เสือขี่สิงห์
ปางดุ ใช่ค่ะประมาณนั้น
แล้วก็จะมีองค์ถ้าเป็นพระแม่อุมาก็จะมีปาง
พระแม่ทุรคา
คาอย่างเงี้ย
ขี่สิงห์
ขี่สิงห์
อ่า
วันนี้โหด <laughs> แต่ผมบูชาอยู่อาจารย์
<chuckles> แต่ว่าจริงๆคือพอถ้าเกิดว่าเราบอกถูกองค์ถูกอะไรก็จะมีความโชคดีนะ
โหด ก็แฟนผมเนี่ยตอนแรกไม่รู้จะบูชาอะไร
มีเรื่องการเงินการทองเข้ามาดีคล่องตัว
ใช่ครับ ไปตอนนั้นไปวัดแขกเลยแหละแล้วก็ไปถามข้างหน้าเขาว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
องค์ไหนดีแล้วเขามองหน้าแฟนแป๊บหนึ่งเป็นพราหมณ์แล้วเขาก็ชี้เลย
ค่ะ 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 ค่ะ
องค์นี้เอามาก็เนี่ยแฟนผมตอนนี้ก็ได้งานที่ทุกวันนี้ก็คือสบายเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
เงินมาตัดสินปัญหาทุกอย่างมีปัญหาเลยแต่ก่อนตัดสินไม่ได้คือเป๊ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ฉับไวมากนะ
ค่ะ
นั้นคุณวิภาวดีนะลองไปหาดูนะเทพที่เป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะก็จะเป็นแม่อุมาปางดุปางดุ
จะเด่นที่สุด นะ
ปางขี่เสือ นะคะ
พระแม่ทุลคาไปทางพระแม่ทุลคา
ใช่พระแม่ทุรคาก็เป็นขี่สิงห์
ที่สิงห์นะ
ค่ะ
ดุทั้งคู่นะ
ค่ะ
แต่ดีทั้งคู่ผมว่าดีทั้งคู่เลย
ดีค่ะดีค่ะเชิงอำนาจแล้วก็เกี่ยวกับการตัดสินใจอะไรเนี่ยจะไม่ผิดพลาด
บารมี นะครับเพราะนั้นพอดีลอง
นะคะเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเงินทองเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาดีด้วย
ได้ด้วย ชัดเจนเลยนะพอดี
จ้ะ จ้ะ
ลองไปหาดูนะลองใกล้ๆวัดไหนลองไปเช่าดูนะครับตอนนี้มีสายเข้ามานะอาจารย์ว่าเป็นเรื่องอะไรนะวันนี้ครับสวัสดีครับ
จ้ะ ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อสิริครับ
คุณสิรินะครับอ๋อ
ครับ วันนี้จะดูให้แฟนครับ
แฟนคุณสิริเกิดนะครับมัน
ค่ะ
เกิดวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม 2509 ครับ
30 กรกฎาคมนะครับ 2509 นะฮะ
31 นะครับ ครับ 31 นะครับ
แฟนเกิดปีนักษัตริย์อะไรครับ
มะเมียไหมคะ
ปีมะเมียครับ
มะเมีย นะตอนนี้แฟนอายุเท่าไหร่ครับผม
47ครับเข้า 48ครับ
40 โอ้17ย่าง48นะวันนี้คุณสิริจะถามให้ภรรยาเรื่องอะไรครับ
อ๋อเรื่องกับการงานกับการเงินนะครับ
งานกับเงินของภรรยาครับ
จ้ะจ้ะได้ค่ะแต่นี้บอกว่า แฟนนะคะเขาจะเป็นคนมีความมุ่งมั่นค่อนข้างสูงนะคะทำอะไรมีความเด็ดขาดในตัวเอง
ใช่ครับ ครับ
มีวินัยสูงมากทุกวันตื่นขึ้นมาทำอะไรต้องทำตามนั้นเป็นประจำเลยแต่นี้บอกว่าในช่วงนี้รู้สึกว่าเขาจะขี้หงุดหงิดหน่อยไหมคะตั้งแต่ปลายปีมาเนี่ย
ครับ ใช่ครับอาจารย์ ครับ
เนาะแต่นี้บอกว่าในดวงเรื่องงานนะคะการงานตอนนี้
ครับ
งานก็มีปัญหาเข้ามาเหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอประมาณกลางเดือนไปแล้วอ่ะก็จะค่อยๆคลี่คลายนะ เขาเรียกว่าในดวงตามดวงเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องงานเช่นกันนะในตอนนี้แต่ว่าจะผ่านพ้นไปได้นะคะไม่มีอะไรต้องวิตกกังวลเกินไปนะคะ
ครับ ครับ
การเงินการทองตอนนี้เขาเรียกว่าเงินทองใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะมากเลยอ่ะ กำลังมีเรื่องที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ไหมคะตอนนี้
ก็ มีครับอาจารย์
เนาะ
ครับ
กำลังทุกข์ใจค่ะเป็นความวิตกกังวลใจกลัวว่ามันจะไม่ทันแล้วมันจะไม่ได้ประมาณนั้นน่ะนะคะ
ทุกข์ใจเรื่อง คือว่าคือจะไม่คือว่าทุกวันนี้คือประกาศขายบ้านเคยดูกับอาจารย์แล้วครับมัน
จ้ะ จ้ะ
มีดวงไหมครับอาจารย์มันจะได้นะครับ
มีดวงค่ะ มีดวงค่ะมีดวงไม่ต้องวิตกเลยค่ะเพราะว่าตามดวงเนี่ยถามว่าในปีนี้มีเกณฑ์ไหมจริงๆปีนี้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ
ครับ
ก็คิดว่าอีกสักระยะหนึ่งอะค่ะไม่นานค่ะปีนี้ยังไงก็ดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนค่ะปีที่แล้วนี่สุดๆของจริงเลย
ครับคือทุกวันนี้มีงานเยอะแต่คนงานไม่ค่อยมีครับอาจารย์เป็นปัญหาตรงนี้ครับที่ว่าที่กลุ้มใจอะครับ
เนาะ ใช่ค่ะ ค่ะ ยังไงก็ผ่านไปได้นะคะบอกว่าตามดวงนะคะเขาเรียกว่าตอนนี้การเงินการทองมันมีความกัดกุ้ม แต่ตอนนี้ว่ามันก็จะผ่านไปได้อะค่ะไม่ถึงกับร้ายนักอะค่ะ
ครับ
ยังไงก็มีเรื่องของการชักชวนหรือว่าจะมีคนเข้าช่วยอยู่ค่ะ
ครับครับ อ๋อ
นะคะในเรื่องเงินทองนะ
ครับครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอให้โชคดีมีความสุขค่ะ
นะครับผม
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ภรรยาคุณสิริต้องวางแผนใหม่ทางด้านนะอาจารย์เนาะเพราะช่วงนี้งานมีปัญหา
อืม จ้ะ คือตอนนี้มันก็มีปัญหาตึงเข้ามาหลายอย่างยิ่งทุกข์ไปเครียดไปบางทีมันไม่ใช่เป็นทางแก้
ยิ่งเครียดกว่าเดิมเหมือนผมนอนไม่หลับ
มันจะเครียดมันจะเครียดมากเราต้องปล่อยวางนิดนึงค่ะแล้วรอจังหวะหน่อย
นะนิดนึง เพราะถ้าจากที่อาจารย์พูดมาก็คือเดี๋ยวจะมีจังหวะเงินก้อนใหญ่เข้ามาทางภรรยาคุณสิรินะ
มีค่ะมีเพราะว่าตามดวงเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าดาวการเงินมันมีโอกาสที่จะได้นะคะแต่ว่ามันยังไม่ใช่ในช่วงนี้รออีกสักระยะหนึ่ง
ขึ้นมาเลย
นะคะ
นะคุณสิริก็จะได้
ค่ะ ค่ะ
สบายใจด้วยนะครับ
จ้ะจ้ะ
ที่เราดู SMS ต่อมานะอาจารย์ครับชื่อคุณสานะครับเกิดวันอังคารที่
ค่ะ
21 กรกฎาคม 2524 นะปีละกา
ค่ะ ค่ะ
ถามเรื่องการงานความรักและก็โชคลาภเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ การงานความรักโชคลาภ
ครับผม
ตอนนี้บอกว่าตามดวงนะคะบอกว่าในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่ายังไปได้ดีนะคะยังไม่ได้ถึงกับเสียหายหรือว่ามีอุปสรรคอะไรเพราะว่าทำอะไรก็จะทำอยู่มีความเขาเรียกว่าอยู่นานอยู่ทนอะว่างั้นเถอะ
อืม
ส่วนในเรื่องของการเงินน่ะมันก็เป็นเรื่องของเงินทองที่มันยังอึดอัดอยู่นะคะเขาเรียกว่าตอนนี้มันมีเหตุที่เข้ามาเป็นเรื่องของการที่จะต้องจับจ่ายเงินก้อนใหญ่พอสมควรเหมือนกัน
อืม
นะคะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะความรักเนี่ยขอให้หนักแน่นนะคะขอให้หนักแน่นต่อกันอะไรก็ตามที่มันเป็นความระแวงแคลงใจกันเนี่ยมันจะส่งผลเป็นปัญหา
อืม
เข้ามาในเรื่องความรักค่อนข้างวิตกนะแต่บอกว่าของคุณกับแฟนกับคู่เนี่ยมันจะมีปัญหารุนแรงไหมมันไม่ได้ชี้ถึงกับขั้นรุนแรงถึงกับขั้นที่คุยกันไม่ได้นะ เพราะว่าในเรื่องของอารมณ์หรือว่าภายในครอบครัวเนี่ยกระทบกระทั่งกันค่อนข้างบ่อยก็ใช่แต่ว่ามันคลี่คลายได้
อืม
นะคะยังไงก็ต้องใจเย็นกันสักหน่อยนะ
จริงๆนะคุณสานะทุกอย่างที่ใครได้เป็นการพูดคุยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
สำหรับผู้ชมท่านใดนะสนใจนะครับอยากจะให้อาจารย์น้องตรวจสอบดวงชะตานะในเชิงลึกเลยแบบ
ค่ะ ค่ะ
ละเอียดเลยว่าจะทำยังไงชีวิตจะเดินยังไงอะไรยังไงนะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรมาให้แล้วโทรมาสอบถามเรื่องการจองคิวกันก่อนเพราะดวงของอาจารย์คนที่จะดูอาจารย์น้องเยอะเยอะมากนะฮะอาจารย์น้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
081นะ 611 6569นะเบอร์ของอาจารย์น้องท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะฮะโทรเข้ามาสอบถามเรื่องกันจะดูว่าดูยังไงอะไรยังไงนะครับดูค่าครูเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะเราจะมีเหมือนกับอาจารย์เขาจะมีคนเขาจัดคิวให้ด้วยนะครับเพราะเยอะผมดูจากคิวอาจารย์แล้วนี่ก็โอ้ธันวาไปแล้วนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นี่กันยา <laughs> นี่ก็เดือนกันยาแต่คิวยาวถึงธันวาเลยตอนนี้เพราะฉะนั้นเข้ามาโทรมาก่อนนะจะได้แบบถ้ามีจัดคิวได้
ค่ะ ค่ะ
จะได้คิวดูเร็วขึ้นล็อกกันไว้ก่อน
คือล็อกกันไว้ก่อนล็อกกันไว้ก่อนนะคะค่ะได้ดูแน่นอนค่ะ
นะฮะ confirm นะว่าได้ดูแน่ๆแต่ถ้าช้าไปวันนี้ก็ยาวไปอีกก็นานเลยหลักจะได้ดูนะฮะนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นะอาจารย์เดี๋ยวมีสายมาแล้วนะวันนี้ดูสายนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับสวัสดีครับ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่ออะไรครับผม
ชื่อแอดค่ะ
ชื่ออะไรนะแอด
แอดค่ะ
คุณแอดนะครับ
ค่ะ
คุณแอดเกิดที่เท่าไหร่ครับผม
ที่4 สิงหาค่ะ 2503ค่ะ
24 สิงหาคม
4นะคะ
14นะคะ
14ฮะ
4ค่ะ
วันที่
ค่ะวันที่4ค่ะ
4 สิงหา 2503 วันอะไรครับจันทร์อังคารพุธ
ค่ะ พฤหัสค่ะ
วันพฤหัสนะครับปีนักกษัตริย์คือ
ชวดค่ะ
ปีชวดนะครับตอนนี้อายุ53ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้คุณแอดจะถามเรื่องอะไรครับผม
จะถาม บ้านเลขที่กับ ว่าจะ มีใครเข้ามาในชีวิตอีกไหมคะ
อืม
อ๋อเรื่องความรัก
ค่ะ
อืม
เรื่องความรักฮะอาจารย์จะมีใครเข้าอีกไหม
ค่ะ จ้ะตอนนี้ว่าตามดวงนะคะบอกว่าในปีนี้ของคุณน่ะ ถ้าเป็นเรื่องความรักของคุณมีเกณฑ์ใช้ชีวิตร่วมคู่นะ
จะเจอเหรอคะอาจารย์
โดยพื้นดวงคุณจะเป็นคนที่ ตัดสินใจค่อนข้างยากในเรื่องความรักนะ
ค่ะ
เป็นมาตั้งแต่สาวๆเลยเนาะ ว่างั้นเถอะแต่ตอนนี้ว่าในดวงพื้นดวงอะค่ะคือคนที่คุณจะเลือกเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนดีตามดวงเนี่ยมีโอกาสเข้ามานะ
ค่ะ
ในเรื่องของความรักหรือคู่ครองนะคะ
อ๋อ
อืม ฮัลโหลจ้าเสียงเหมือนเบาเบาไม่ได้ยิน
ค่ะแต่จะเจอใช่ไหมคะอาจารย์
จ้าจ้ะ
อ๋อ
ปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วค่ะปีนี้ของคุณนะคะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์พบเจอเรื่องราวดีๆเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางดีมากกว่าทางเสียนะคะแต่ว่าในดวงของคุณคุณมักจะอึดอัดกับบริวารซะมากกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะกำลังทุกข์ใจของคุณมีบุตรแล้วไหมคะ
มีสองคนค่ะอาจารย์
ใช่กำลังอึดอัดกับบุตรเนาะคนหนึ่งที่เป็นผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละตอนนี้ว่าอันนี้เราก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้เพราะว่าในดวงของบุตรคุณน่ะเขาจะค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงอันนี้เป็นเรื่องของความกังวลใจ ที่คุณเป็น นะคะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของสิ่งที่คุณตั้งหวังปรารถนาในจากนี้ไปเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นการเงินหรืออะไรก็ดี นะคะ
ค่ะ
การเงินดีความรักดีค่ะ
ค่ะ
นะครับ
บ้านเลขที่ค่ะอาจารย์
ค่ะ จ้า
บ้านเลขที่79/10ค่ะ
79/10อ๋อสำหรับคุณใช้ได้นะคะสำหรับคุณไม่เป็นไรก็คือส่งบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะเขาเรียกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทำอะไรจะลุยแบบว่าตัวคุณเองคุณเป็นคนมีความมานะ
ดีไหมคะ
นะคะแล้วก็อดทนค่อนข้างสูง ใช้จ่ายเงินทองอะไรเงี้ยตัวคุณจะเป็นคนค่อนข้างมัธยัสถ์เนาะ
ค่ะ ค่ะระวังนะคะอาจารย์กลัว
นั่นแหละจ้ะนั่นแหละแต่ตอนนี้ว่าตามดวงนะว่าบ้านเลขที่ไม่เสียนะคะใช้ได้สำหรับคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะเจ้าที่เจ้า
นะครับก็ขอให้คุณแอด
จ้า
ทางดีใช่ไหมคะอาจารย์
ดีค่ะดีค่ะ
นี่ครับนะครับขอให้คุณแอดโชคดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
ผมครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
คุณแอดนี่น้องก็จะมีอะไรเข้ามาตัดสินใจเลือกแล้วก็อาจจะเครียดหรือกังวลเรื่องลูกอะไรพวกนี้ด้วยคุณแอดก็ต้อง
ค่ะ อาใช่ใช่
คุยกันหน่อยปรับคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงต่อไปนะนี้เอต่อมาอาจารย์ครับเป็น
จ้ะ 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 จ้ะ
คนคุ้นเคยเรา
อือฮึ
คนนี้คือคุณหนุกุลนะเมื่อวานก็ส่งมาเมื่อวานเป็นเรื่องอะไรนะ
อะฮะจ้ะ เมื่อวานค่ะ
จำไม่ได้เรื่องไม่ใช่ดิแต่ความรัก
เรื่องเงิน อืม
แฟนเหมือนแฟนมีสาวใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อาใช่ๆๆๆค่ะ
อันนี้ครับคุณหนูกุลมาถามอีกแล้วครับคุณหนูกุลนะเกิดวันศุกร์ที่2สิงหาคม2511นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาถามเรื่องของคุณพ่อ
อืม
1สุขภาพของคุณพ่อเป็นอย่างไร
อืม
และข้อ2เนี่ย มีแต่คนมาขอยืมเงินของคุณพ่อ
อืม
เขามาหลอกเอาไปเนี่ยคุณพ่อจะมีปัญหาเรื่องการเงินหมดตัวหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืม แต่นี้บอกว่าถ้าถามถึงคุณพ่อนะคะบอกว่าตามดวงแล้วเนี่ย คุณพ่อเป็นคนใจดีไง นะคะ
ผู้ใหญ่ใจดี
ใจดีใจดีมากเลยค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าบางทีใครมาบีบน้ำตาเนี่ยคุณพ่อช่วยทันทีเลยแต่นี้ว่าตามดวงก็ถามว่าจะล่อหลอกมากไหมคือในตอนนี้ก็ต้องห้ามปรำหรือว่าคุยกันได้ต้องคุยกันนะ
ไปแล้วใจอ่อนเลย นี่คุยก่อน
เพราะว่ามันมีโอกาสค่ะคือตอนนี้มันเป็นเรื่องของล่อหลอกจริงๆมีเข้ามาล่อหลอกจริงๆแล้วโอกาสศูนย์ก็เยอะ
โอกาสเสีย
โอกาสศูนย์ศูนย์ศูนย์เรื่องเงินน่ะเยอะนะ
ศูนย์ หายไปเลย
โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ
และสุขภาพคุณพ่อ
ใครก็ตามถ้าสุขภาพของคุณพ่อคุณพ่อร่างกายเนี่ยเหมือนกับว่าแกต้อง เกี่ยวกับระบบเลือดต้องระวังนะคะคุณพ่อนะคะเกี่ยวกับระบบความดันระบบเลือดข้นอะไรประมาณเนี้ย
ระวังนะคุณกุลเนาะ ครับ อันนี้ฮะระวังเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะฮะอาจารย์ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ารายการมหาศาสตร์กันต่อครับ
นะคะ จ้ะ จ้าจ้ะ จ้ะ